ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีแฟนคลับสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง YZF R สี่ Sport Full Fairing เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ว่าจะมีโอกาสพัฒนาออกสู่ตลาดจริงหรือไม่ หรือมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา มีกระแสข่าวเกี่ยวกับคาวาซากิกำลังซุ่มพัฒนา Ninja ZX สี่ อาร์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี เตรียมออกมาขายควบคู่ไปกับ ZX สองห้า อาร์ ก็เลยทำให้แฟนคลับของแต่ละยี่ห้อ อยากให้ค่ายที่ตัวเองชื่นชอบ พัฒนาออกมาแข่งขันด้วย ไม่ว่าจะเป็น Honda CBR สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ หรือ Yamaha YZF R สี่ ก่อนอื่นเลยต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการที่ Yamaha ยื่นจดเครื่องหมายการค้าใหม่ รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชื่อรุ่น หนึ่งในนั้นก็คือ YZF R เซเว่น ซึ่งภายหลังก็ได้มีการเปิดตัว YZF R เซเว่น จริงๆ ทั้งที่ว่าก่อนหน้านั้นในช่วงหนึ่งปีกว่าๆ นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ เกี่ยวกับ YZF R เซเว่น ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจะมีการนำเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มาพัฒนาใส่เข้าไป ในรูปโฉมของ Sport Full Fairing เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ยังแมชชีนเองก็ยังมีการคาดหมายว่า โอกาสเป็นไปได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับว่าโอกาสเป็นไปได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าอาจเป็นไปได้ก็ได้ หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว Yamaha ก็มีการพัฒนา YZF R เซเว่น ออกสู่ตลาดอย่างจริงจัง กับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่าทำไม YZF R เซเว่น ไม่ทำเป็นแบบ สี่ สูบเรียง ทั้งที่ว่า Honda ในเมืองไทยของเราก็มี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ขายดิบขายดี ผมได้บอกไปแล้วครับว่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ของ Yamaha นั้นขายดิบขายดีในยุโรป รวมถึง Tracer เจ็ดร้อย ก็เช่นกัน ดังนั้นการพัฒนา YZF R เซเว่น ออกมาขายควบคู่ไปกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เพราะว่ายุโรปนั้นให้ความชื่นชอบ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มากเป็นพิเศษ และ Yamaha เองก็ไม่ได้นะครับที่จะสนใจทำสี่สูบเรียงในคลาสนี้แต่อย่างใด มาถึงคำถามที่ว่า YZF-R4 หรือ YZF-R สี่ นั้นมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ออกมาท้าชนกับ Kawasaki Ninja ZX สี่ อาร์ คำตอบในเบื้องต้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ชื่อรุ่น YZF-R4 หรือ YZF-R สี่ นั้น มีการยื่นจดเครื่องหมายการค้าไปเรียบร้อยแล้ว โอกาสเป็นไปได้มีแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นแบบ สอง สูบเรียง หรือว่า สี่ สูบเรียง ถ้าเรามองไปที่ YZF-R เซเว่น กับการพัฒนาแบบ สอง สูบเรียงที่ผ่านมานั้น ก็จะเห็นว่าความจำเป็นกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงนั้นอาจไม่เสมอไป ดังนั้น YZF-R สี่ หรือ YZF-R โฟร์ ก็อาจจะเป็น สอง สูบเรียงได้เช่นกัน ซึ่งขณะนี้ Kawasaki ก็มี Ninja สี่ร้อย สอง สูบเรียง ที่ขายดิบขายดีในเมืองไทย รวมถึงในอเมริกาก็พอขายได้ แต่ว่าในยุโรปนั้นไม่มีขายครับ Ninja สี่ร้อย เพราะฉะนั้นการพัฒนา YZF-R สี่ ของ Yamaha นั้นก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ออกมาท้าชนกับ Ninja สี่ร้อย ในอนาคต เว้นเสียแต่ว่า Kawasaki จะมีการพัฒนา ZX สี่ อาร์ ออกมาจริงๆ ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า แล้วตลาดมีการยอมรับยอดขายถล่มทลายทั้งในญี่ปุ่น เมืองไทย หรือในอินโดนีเซียก็ตาม รวมถึงส่งไปขายที่อเมริกาและยุโรปแล้ว ปรากฏว่าตลาดตอบรับเป็นอย่างดี ก็ไม่แน่ครับ Yamaha นั้นอาจต้องพัฒนา YZF-R โฟร์ สี่ สูบเรียง แต่ว่านั่นคืออนาคตที่แสนไกล อาจจะอีกหลายปีข้างหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือ เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี นั้นมีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงปี สอง ปี สาม ปีข้างหน้านี้ครับ ต้องอย่าลืมครับว่าขณะนี้เมืองไทยของเรามีการประกาศบังคับใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการระบุอย่างชัดเจนครับว่าบิ๊กไบค์นั้นหมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ตั้งแต่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป หรือมีพลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้าขึ้นไป ให้ถือเป็นบิ๊กไบค์ เพราะฉะนั้น YZF-R สี่ หรือ YZF-R โฟร์ นั้นจะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยของเรา ที่ไม่ต้องมีการทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ให้เกิดความยุ่งยาก และก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีลงมา สามารถซื้อ YZF-R สี่ เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี และก็มีพลังแรงม้าไม่เกินไปกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้าได้อย่างสบายๆ และจะมีการส่งกลับไปขายที่ญี่ปุ่นนะครับส่งไปขายอย่างหลายประเทศทั่วโลก แต่ว่าอินโดนีเซียนั้นจะมีพิกัดไม่เกินไปกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี เพราะถ้าเกินกว่านั้นจะมีภาษีนำเข้าที่แพงมาก ทำให้ขายไม่ได้ในอินโดนีเซียครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า YZF-R สี่ มีโอกาสเป็นไปได้ในตลาดเมืองไทย เพียงแต่ว่าจะเป็นแบบสองสูบเรียงหรือสี่สูบเรียงเท่านั้น อนาคตจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ